สวัสดีครับ มิตรสหายสายคมทุกท่านนะครับ วันนี้ Pk มีดาบมาให้ชมหนึ่งเล่มนะครับ เป็นดาบล้านนานะครับ เก่าโบราณนะครับ ดูจาก ลายตีทบ เหล็กนะครับ นี่นะครับ สวยงาม นะครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ลายเหล็กแบบนี้นะครับ มันต้องมี แปดสิบปีขึ้นไปนะครับ ถึงหนึ่งร้อยปี หรือร้อยกว่าขึ้นไปนะครับ ดูจากลักษณะของ เนื้อเหล็กนะครับ นี่นะครับ อ่าแต่ว่าบริเวณด้ามของเขาจะ แตกนะครับ ก็เจ้าของเดิมน่าจะซ่อมด้วยการใช้อีพ็อกซี่อัดเข้าไปนะครับ ก็ ทำใหม่ได้นะครับ ส่วนฝัก นะครับ ก็มีหวายนี่นะครับ หวายค่อนข้างจะเยอะเลย นะครับหวายเก่าโบราณนะครับ ฝักเก่าด้วย แล้วก็มีเชือกเก่า เชือกแบบนี้นะครับ เป็นเชือกถักแบบโบราณนะครับ เชือกเก่านะครับ เพราะว่ายุคสมัยใหม่ไม่มีใครทำแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมานะครับแบบนี้นะ แต่ว่าดาบเล่มนี้นะครับ มันจะผมจะให้ดูนะครับว่า ทรงดาบเนี่ยมันสึกจากการใช้งานก็ช่วงบริเวณนี้นะครับ อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นดาบที่เก่านะครับ เก่ามาก นะครับ แต่ว่า จะเสียหน่อยก็คือว่า ช่วงของ คมดาบท้องดาบเนี่ยสึกนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูพิจารณาดูเนื้อเหล็กครับ นี่ครับ ใครอยากได้ นะครับ ดาบที่มีความเก่าเนื้อเหล็กเก่าๆ การถลุงแบบโบราณโดยใช้แร่เหล็กถลุงแบบโบราณ นะครับ กระบวนการแบบโบราณไปศึกษาไปเก็บสะสมนะครับ ผมแนะนำให้ ดูเล่มนี้ครับ พิจารณาเล่มนี้ครับ เพราะว่า จะมีลายเหล็ก มีเนื้อเหล็ก ที่เก่าโบราณนะครับ เหมาะสำหรับการสะสมนะครับ แต่ว่าดาบเล่มนี้นะครับ มันจะ อาอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมี ความสึกของคมดาบของท้องดาบ ก็เกิดจากการใช้งานนั่นแหละครับ นี่นะครับ อันนี้คือลาย ตีทบ แบบโบราณเลยนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยแล้วก็ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็มีตราตอกตราไว้นะครับ ดูสภาพโดยรวม นะครับ ช่วงนี้สึกไปนะครับ เกิดจากการใช้งาน นะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ โอเคครับ